ข้อ 8 เชือก 3 เส้นยาว 18 45 และกเมตร นำมาตัดเป็นเส้นๆให้ยาวเท่ากัน และยาวที่สุดโดยไม่เหลือเศษ ได้รวมทั้งหมด 28 เส้น จงหาความยาวของก 1 7 เมตร 2 9 เมตร 3 12 เมตร 4 21 เมตร จากโจทย์ข้อนี้นะ เขาต้องการหาความยาวของเชือกถูกไหม ก็คือถามว่าไอ้กอเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ แต่ถ้าน้องอ่านโจทย์ดีๆน้องจะคุ้นว่า เฮ้ย การที่มันให้เชือกมาแต่ละเส้น แล้วให้ตัดให้ยาวเท่ากันโดยไม่เหลือเศษเนี่ย มันคือการหาอะไรนะ ให้มากที่สุดก็ต้องหาหอรมอถูกไหม มันเป็นการบอกทางอ้อมเลยว่าให้น้องหาหอรมอ ทีนี้ก็มาดูว่า เชือกที่ยาว 18 45 และกอเนี่ย หาหอรมออ่ะ ได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เขาบอกว่า เฮ้ย มันได้ทั้งสิ้น 28 เส้นถูกปะ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นการบอกว่า หอรมอของเขาเนี่ย สมมุติหอรมอเป็น x เนี่ย รวมกันตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ได้เท่ากับ 28 เส้น งงไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าการหาหอรมอของข้อนี้คืออะไร หอรมออ่ะ จะต้องหมายถึงความยาวของเชือกที่ต้องการตัดถูกป่ะ ส่วนเลขตรงเนี้ยที่ได้จากการหาตรงเนี้ย คือเป็นเลขของจำนวนเส้นจากเชือกแต่ละอัน ทีนี้มาดู เราจะหาค่ากอไก่ได้ยังไง เราต้องค่อยๆไล่ก่อนว่า การหาหอรมอเนี่ย มันคือการหาตัวประกอบร่วมถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าพี่ตั้งว่า พี่ต้องการหาหอรมอของ 18 45 กอไก่ ซึ่งยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่รู้ว่า เฮ้ย หอรมอของ 18 กับ 45 มันจะต้องมีอะไรสักอย่างค่าที่เราต้องการเนี่ย มันจะต้องเป็นค่าที่เป็นตัวประกอบของ 48 กับ 45 แน่เลยถูกปะ ซึ่งตัวประกอบร่วมของ 18 กับ 45 มีอะไรบ้างเอ่ย มี 1 มีอะไรหาร 18 กับ 45 ลงตัวบ้างไหม 3 ถูกไหม 6 ได้ปะ ไม่ได้ มีอะไรได้อีก 9 ถูกไหม 9 แล้วมีอะไรได้อีกไหม 18 ได้ไม่ได้ถูกปะสรุปว่า อ๋อ ตัวประกอบร่วมของ 18 กับ 45 มีแค่ 1 3 9 ถูกปะ กรอบร่วมนะ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่านี่คือตัวประกอบร่วมแล้ว แสดงว่าหอรม คำว่าหารร่วมมากเนี่ย ก็ต้องไม่พ้น1 3 9แต่หอรมจะต้องไม่เท่ากับ1อยู่แล้วถูกไหมไม่งั้นถ้าหอรมเท่ากับ1ความยาวเชือกเท่ากับ1ก็หารอันนี้มันก็ได้45เส้นแล้วจริงปะได้18เส้นเพราะฉะนั้นเกินถูกไหม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาลองกันว่าเฮ้ยถ้าเราให้หอรมเป็น3ล่ะให้หอรมเป็น9ล่ะเราจะได้เชือกกี่เส้นเราจะได้เชือกใกล้เคียงกับที่โจทย์กำหนดหรือเปล่า เรารู้แค่ว่าหอรมที่เราหากันอยู่เนี่ย มีค่าเท่ากับความยาวของเชือกถูกไหม แต่เมื่อเอาหอรมไปหารกับค่าเชือกที่เรามีจะได้ออกมาเป็นจำนวนเชือก ไม่งงนะพี่ไปช้าๆนะ ทีนี้ ถ้าเราสมมุติอันนี้พี่สมมุติอยู่นะ สมมุติว่า หอรมเท่ากับ3ละกันเพราะมี3กับ9สมมุติพี่ให้หอรมเท่ากับ3ความยาวเชือกเท่ากับ3 3หาร18ได้เท่าไหร่คะได้6ถูกไหม3หาร45ได้เท่าไหร่เอ่ย3หาร45ได้3 1 15เส้นถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ว่ากหาร3ได้กี่เส้น6บวก15เป็น31ถูกเอ้ย6บวก15เป็น21ถูกไหมโทษทีค่ะ21บวกกับอะไรไม่รู้ถ้าเกิดมันมี28เส้นจริงแสดงว่า กหาร3ก็ต้องได้7กก็ต้องเท่ากับ21นั่นเองอุ้ยมีช้อยด้วย แอบขีดไว้เบาๆเผื่อใช่ที่มาดูว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่ล่ะ เราสมมุติใหม่ว่าถ้าหอรมของอันเนี้ย เดี๋ยวนะถ้าหอรมของโจทย์ข้อนี้มีค่าเท่ากับ9สมมุติอยู่นะหอรมเท่ากับ9ปุ๊บ เอา9ไปหาร18ได้เชือกกี่เส้นคะได้2เส้นถูกไหมเอา9ไปหาร45ได้เชือกกี่เส้นได้5เส้นถูกปะ แล้วทีนี้ล่ะถ้าเกิดเอา กอไก่เนี่ยไปหารด้วย9อันนี้รวมกันยังแค่7เส้นเลยถ้าเอากอไก่ไปหารด้วย9แล้วได้28เส้นเนี่ยแสดงว่ากอไก่หารด้วย9ก็ต้องได้เท่ากับ21ถูกปะ กอไก่ก็ต้องยาวเท่ากับ189เซนซึ่ง189เมตรซึ่งมีไหมไม่มีถูกปะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ก็คือข้อ21เมตรโดยที่เราต้องการ โดยวิธีที่การหาของเราเนี่ยก็คือต้องดูตัวประกอบร่วมที่สำคัญของ18กับ45แล้วมาลองแทนค่าที่เป็นไปได้ของ ตัว เชือกจำนวนเชือกถูกไหมก็จะได้ออกมาว่าไอ้กอเมตรเนี่ยมันก็คือ21เมตรนั่นเองซึ่งความยาวเชือกที่มากที่สุดก็คือ3หารปุ๊บก็จะได้อีก7เส้นมารวมกับของเก่าอีก21เส้นก็ตรงกับ28เส้นของช้อยพอดีค่ะตอบข้อ4นะข้อนี้